สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชาติเธอหนุ่ม INTO วัน ซึ่งคลิป Reaction วันนี้เป็นคลิป Relay Dance เธอเป็นการ dance แบบ oh my god ที่ต้องอบอวลความน่ารักความสดใสของหนุ่มๆแน่นอนเธอ ซึ่งเพลง Reaction วันนี้ของ Relay Dance ก็คือมี สอง เพลงก็คือ The Storm Center แล้วก็ Wonderland Party จริงๆแล้ว The Storm Center เนี่ยออกมาได้ประมาณเกือบแบบสัปดาห์หนึ่งแล้วแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีเวอร์ชัน Dance Performance ของ Wonderland Party เราคิดว่า Wonderland Party เนี่ยน่าจะมีเป็นเวอร์ชัน Relay Dance แน่นอน เราก็เลยเฝ้ารอว่าจะเอามา reaction พร้อมกันเธอ และที่สุดแล้วคลิปของ Wonderland Party ที่เป็นเวอร์ชัน Relay Dance ก็ได้ปล่อยสู่channel YouTube เป็นที่เรียบร้อยซึ่งวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่จะมา reaction สองเพลงนี้เธอ เราก็จะเปิด สอง เพลงนี้ติดติดกันเลยเธอ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกับเพลงแรกกับ The Storm Center กันก่อนดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ นี่ตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่ดูโอ้ my god จะจะจะชอบจังหวะเพลงนี้มากคือแบบดีมากมาก เดี๋ยวนี้คือน่ารักมากลูก อ่าทำไมรู้สึกมันแบบหน้าจอดูไกลๆมากแป๊บนึงนะคะ โอเค หลินโมดี ริกะดี มิกะสิ ริกิริกิ เธอรู้ป่ะซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบมันจะมีซีนหนึ่งใน MV ที่เป็นฉากอยู่เหมือนแบบเต้นกับน้ำอ่ะ เป็นซีนที่อยากดูมากคือแบบ โอ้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  โอ้พี่ต่อดีมาก แพทริกแพทริกน้องเจีย เธอตาฉันไม่ค่อยดีหรือว่าแบบทีวีหน้าจอฉันไกลเนี่ยฉันมองไม่ค่อยเห็นเลยแป๊บนึงนะ โอเค โอ้ยเคอร์ดีเอเคดีโอ้ยวิดีมาก SANTA SANTA โอ้ น่ารักมาก เธอหน้าจอฉันอะมันเหมือนไม่ชัดหรือเปล่าแฟนฉันถึงมองหน้าทุกคนแบบว่าไม่ชัดเลยอะ เอเคคือดีเอเคคือดี ต้องนะโอ้ยน้องเชียร์น่ารัก เชียร์อย่างน้อยมากอะลูกแต่งตัวแบบนี้คือแบบโอ้ยน่ารัก อืมมิวมาก มิกะดี อยากให้น้องเต้นเข้ามาใกล้กว่านี้นึงได้ไหมอะรู้สึกว่าเหมือนไกลกับน้องๆมากเลยโอ้ยเห็นโมน่ารัก พี่ป๋อคือดีมากโอ้ยโอ้ยพี่ป๋อน่ารักจริงๆคลิปนี้แบบมาดูความเอ็นดูของแต่ละคนอะมีความแบบว่าวัยกำลังโซนอะน่ารัก จริงๆเพลงเนี้ยจังหวะตื้อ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 คือแบบอะไรที่แบบดีมากโอ้ยน้องนาย อ่ะเอายังไงลูกกลัวก็ลูกเดินมาใกล้ๆเลยลูกมาใกล้ๆลูกเต้นไกลกันมากเลยลูก โอ้ยเอ็นดู โอ้โห SANTA ลิกิคือแบบว่าดูแบบอินี่มากเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยหลิวยี่คือดีมากหลิวคือแบบผิวมาก โอ้ คือน่ารักทุกคนเลยแม่ แม่ใจไม่ไหวแล้วอ่ะข้อดีมาก เอามาลูกมาเรียงแถวกันหน่อยจ้ะเด็กๆโอ้ยเอ็นดู โอ้น่ารักมาก ทุกคน น่ารักมากน่ารักจนแบบว่าอะไรปะไม่สามารถที่จะดูไกลๆได้ต้องเอาตัวมาใกล้น้องๆเพราะว่าทุกคนคือแบบ น่ารักแบบน่ารักแบบโอ๊ยโถ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับเพลง Wonderland Party ในเวอร์ชัน Relay Dance กันดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ ขอดูใกล้ๆนะจ๊ะเมื่อกี้คือบ่นมาว่าดูไกลมากฉันน่ะผิดเองฉันน่ะดูดูไกลเองทำไม มาลูกโอ้ โอ้ น่ารักมากโอเค เหมือนพี่ริกิแบบไม่สบายอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้มาร่วมด้วย อุ้ยเด่นโมดี เธอพี่ป๋อคือแบบผมดำคือแบบ หนุ่มเซิร์มมาโอ้ย SANTA ลูกมา ชอบความเอฟเฟกต์ดีแบบ แบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ดีเก๋มาก โอ้ พี่กะหล่อมาก น้องนายมาลูกมามาเต้นหน่อยลูก อ่าเมื่อกี้กระดาษจริงใช่ไหมอ๋อกระดาษจริงด้วยนึกว่าเป็นเอฟเฟกต์น้องนายน่ารัก มีบัตรดีอย่างงี้ด้วย ตึ๊ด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 โอ้โห อันตรายปาเอ็นดูที่มี standee ของพี่ลิกิลิกิ เสียงลิ้นพันกันแล้วลูก มาน้องข้อมาน้องข้อมาน้องข้อลูกเกิดมา โอ้ น้องไทยน่ารักมาก ทะเลนมีแบบอืมโอ้ อ่ะอ่ะเฮ้ยเธอเอฟเฟกต์น่ารักอ่ะชอบ โอเคมาลูก เอาจริงๆป้าเป็น relay dance ที่น้องเต้นไก่กองมาก จริงๆเข้ามาใกล้ๆเลยลูกมามามา ต้องเจีย น่ารักมาก โอ้ โอเคดีมาก เขาดีเขาหล่อมาก โอ้ยหลินโม พริ้วพริ้วออกมา วันนั้นลานปาเตะ โอ้ยโอ้น้องนายลูกทำอย่างนั้นไม่ได้ น้องนายลูกเท่เกินเบอร์แล้วนะลูกลูกต้องน่ารักสิ SANTA หล่อลุคเนี้ย ชอบท่าหลินโม่อะ <laughs> เอ็นดูน้องเจีย อ่ะ น้องน้องแพทริกน่ารักมาก ชอบแซนดี้พี่ อ่าอ่ะ โอเค เอฟเฟกต์เมื่อกี้ไม่ได้ผิดใช่ปะ ชอบอะความเอฟเฟกต์มันเล่นแบบโอ้ไฟไฟโอ้ อ่ะมาลูกเข้ามาใกล้ๆกล้องลูกน้องนายมา Wonderland Party อืม ชุดนี้ออกแนวแบบว่าใส่ชุดแบบชายหาดชายหาดโอ้ตายน้องหลิว น่ารักเอ็นดูเอ็นดูจริงๆเธอจะบอกว่าเป็นสองคลิปที่มีความเอ็นดูมากจริงๆคลิปนี้มาแค่แบบมาดูความเอ็นดูของน้องๆ INTO วันนั่นแหละน่ารักกรุบกริบโอ้ยตายอบอวลหัวใจถ้ามีคืนนี้คือแบบฝันดีแน่ๆเลยแบบน้องๆน่ารัก ถ้าใครแบบว่าได้ดูแล้วแล้วรู้สึกแบบอบอวลชอบกิจการยังไงหรือว่าชอบคนไหนอยากเมามอยความน่ารักความหล่อเท่ของใครคนไหนบ้างคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเธอเราจะมาอ่านทุกคนแน่นอนเธอแต่บอกเลยว่าน่ารักอบอวลมากจริงๆและสิ่งที่รอต่อไปจริงๆคือรออัลบั้มอย่างที่ฉันบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าถ้าอัลบั้มมาเมื่อไหร่สั่งซื้อเก็บแน่นอนน่ารักขนาดนี้หล่อขนาดนี้เท่ขนาดนี้เก่งขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไงเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราและคลิปหน้าเจอชั่นวงไหนหรือจะ reply เพลงอะไรนะก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วถ้ามีคลิปใหม่ๆของ INTO วัน แล้วก็จะมา reaction ทุกคนดูต่อแน่นอนเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายค่ะ